ขึ้นมา 82.11 พอมาเป็นปี 66 82.31 แล้วเราเชื่อว่าสิ่งที่เราคาดมามันจะดีขึ้นมาโดยตลอดมันดีขึ้นมาโดยตลอดตั้งแต่อดีต ที่เราเข้ามาดำเนินการและเปรียบเทียบได้จากที่เราทำกับที่เป็นอยู่ แล้วมันจะดีขึ้นอีกครับตามความคาดการณ์ของเรา ผมอยากพูดเรื่อง FTA อีกนิดนึงครับท่านจะได้หายสิ้นสงสัย สถานะความตกลงการค้าเสรี FTA ของไทยขณะนี้สไลด์3เลยครับ และ FTA ที่มีผลบังคับใช้แล้ว14ฉบับ18ประเทศ เรายังดำเนินการต่อเนื่องนะครับยังได้ใช้เรายังได้ประสานงานในการทำกิจการการค้าต่างๆเรามี FTA ที่อยู่ระหว่างการเจรจา มี FTA ไทย EFTA มี FTA ไทย EU มี FTA ไทยเกาหลีใต้มี FTA อาเซียนแคนาดามี FTA ไทย UAE มี FTA ไทยภูฏาน เหล่านี้เตรียมประกาศเปิดการเจรจาหลายเรื่องเราได้เจรจาต่อเนื่องมาแล้วจะสำเร็จในไม่ช้าและผมเชื่อว่ารัฐบาลนี้เปิดเรื่อง FTA ไทยศรีลังกาฉบับที่5ไปเรียบร้อยกำลังจะทยอยเปิดฉบับต่างๆเพราะนั้น ท่านโปรดเข้าใจนะครับเราไม่ได้นิ่งนอนใจและไม่ได้ละเลยเราได้ทำอย่างต่อเนื่องแล้วมีแผนการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องนะครับ วันนี้เรามี FTA อาเซียนออสเตรเลียนิวซีแลนด์เจรจายกระดับเสร็จแล้วนะครับกำลังจะก้าวต่อไป ส่วนยกระดับ FTA มีอยู่5ฉบับมีไทยเปรูมีอาเซียนสินค้ามีอาเซียนจีนอาเซียนอินเดียและอาเซียนเกาหลีใต้ ให้ความสำคัญครับ รัฐบาลนี้กระทรวงพาณิชย์ให้ความสำคัญนะครับขึ้นสไลด์ชุดที่4นะครับ ถ้าท่านเห็นตรงนี้ครับท่านจะเห็นว่า กรมเจรจาการค้า ของกระทรวงพาณิชย์ทำงานอย่างเป็นระบบ มีไทม์ไลน์ที่ชัดเจนว่าแต่ละอันจะสรุปผลเมื่อไหร่67 68 69เรามีแนวที่จะเกิดขึ้นเพราะนั้น ไม่นานครับในระยะเวลาที่เราเป็นรัฐบาลท่านจะได้เห็นการสรุปผลการเจรจาสำเร็จ FTA ต่างๆนะครับ ท่านประธานสภาที่เคารพผมใช้เวลามาพอสมควร สิ่งที่ผมได้พูดทั้งหมดวันนี้ก็คือผมอยากให้เรียนรู้และได้เข้าใจในรูปธรรมของการทำงาน รัฐบาลนี้นะครับยินดีรับฟังข้อเสนอแนะ ผมอยากให้ท่านทำความเข้าใจก่อนที่จะอภิปรายก็คือเรากำลังอภิปรายอยู่ในมาตรา152เป็นการเสนอแนะและติติงและต้องการทราบคำตอบจากรัฐบาลในเรื่องต่างๆไม่ใช่การอภิปรายที่ดูเหมือนเสมือนว่าจะเป็นการอภิปรายไม่ไว้วางใจในมาตรา151อยากให้ท่าน ตั้งใจช่วยกันประเทศชาติเป็นของเราทุกคนครับไม่ใช่เป็นของใครคนหนึ่งคนใดคนหนึ่ง เราไม่อยากเห็นท่าน ใช้เวทีนี้ในการที่จะ ใช้ประโยชน์ทางการเมืองผมคิดว่าเราเป็นฝ่ายค้านเป็นรัฐบาลเราก็ร่วมงานกันได้ครับและผมคิดว่าถ้าเราร่วมงานกันประโยชน์จะเกิดขึ้นอย่างใหญ่หลวงกับประเทศชาติกราบขอบพระคุณครับ